สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ป้าป้านุชก็มาไห้น้ำขนุนอีกแล้วนะคะ ทุกคนจ้า ให้วันเว้นวันนะคะทุกคน เมื่อวานนี้ก็ ก็ทำ ตัดขนุนเนาะ แต่งเพิ่งจะเสร็จเมื่อวานนะคะ ทุกคนจ๋า วันนี้ก็มาไห้น้ำขนุนในสวนเนาะ เดี๋ยวป้าจะไปดู ดูสระน้ำสักหน่อยนะคะ ทุกคนจ๋า ว่ามันยุบถึงไหนแล้วเนาะ เดี๋ยวป้าจะเดินไปนะคะ ทุกคนจ๋า เดี๋ยว เมื่อเช้านี้ให้พ่อมาติดเครื่องให้นะคะ เดี๋ยวป้าจะเดินไปทางนี้เลยไปดู ไปดูเครื่อง ว่าน้ำมันแห้งถึงไหนแล้ว แดดก็ร้อนมากจริงๆ ดูนะคะ ป่า ป่าหน่อไม้ป้า <laughs> เสียงเครื่องอะได้ยินนะคะทุกคนจ้า เมื่อวานนี้ป้ามาแต่งสาวให้ฝรั่งเหมือนกันนะคะ ทุกคนจ้า อันนี้พอตัด พอตัดแล้วนะคะ ทุกคนแต่งสาวให้ฝรั่งนะคะ ถ้าแต่งเสร็จแล้วถ้าเขาก็จะขึ้น เขาจะแตก เขาจะแตกแบบนี้นะคะ ทุกคนเนี่ย เขาก็จะเริ่มแตกน้อยๆเนาะ นิดนึงอะ เห็นไหมคะทุกคน นิดนึงเนี่ย นิดนึงเนี่ยกำลังแตกเลยนะคะ เนี่ย แต่ตรงนี้ก็แตกยาวแล้วเนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย เขากำลังแตกเนาะ นี่ แตกเป็นแถวเลยนะคะ นี่คือป้าแต่งสาวให้เขาแล้วนะคะ ทุกคน นี่ไง คือแต่งสาวฝรั่งเนาะ ก็ตัด ตัดไม่ให้เหมือนพุทรานะคะ แต่งสาว แต่งสาวให้ฝรั่งก็จะ จะทำไม่ให้เหมือนกันเนาะ ป้าก็จะเอาที่ใบเขา ที่แก่ๆออกเนาะ เดี๋ยวเขาก็มี มีอ่อนๆออกมา ใบอ่อนๆน่ะ นี่ลูกเขายังไม่หมดเลย นี่ไง เขาก็จะแตกอย่างนี้นะคะ ทุกคน เนี่ย ไหนเห็นไหมคะ ไหนเอ่ย นี่ไง นี่ไง เขาจะแตกมาแบบนี้นะคะ เป็นแถวเลยนะคะ เนี่ย เขาก็จะเป็นแถว ยาวไปอย่างนี้ ถ้าเรา ถ้าเราเห็นเขาเป็นแถวแบบนี้มาแล้ว ถ้าเราไม่เด็ดออก เขาก็จะหลุดเองนะคะ ทุกคนจ๋า เนี่ย แต่เราว่างๆ เราก็เด็ดออกไปเนาะ เพื่อจะเขา เพื่อจะแต่งให้ดูสวยงามไง ป้านุชก็จะแต่งเมื่อวานไงแต่ง แต่งเยอะแต่เขาก็แตก แตกไปด้วยตัดไปด้วยแตกไปด้วยนี่ ลูกเขาก็ยังไม่แก่สุกดีเลย ป้าก็เลยไม่กล้าตัดยอดเขาเนาะ ไปก็ไปก่อน รอให้เขาสุก ให้เขาแก่ดีกว่านี้ก็อีกสองวันก็กินได้แล้วเดี๋ยวก็เริ่มมาตัดยอดทิ้งเนาะ พอตัดยอดทิ้งเดี๋ยวเขาก็แก่แบบเขาก็แตกออกมาเขาจะแตกมาแล้ว แล้วก็จะมีลูกใหม่นะคะทุกคนจ๋า ฝรั่งพันธุ์เจมจูนี่ จะมีจะมีต่อไปเรื่อยๆนะคะเรารดน้ำประจำเนาะเขาก็จะมีลูกตลอด พอจากลูกนั้นหมดกินลูกนี้ก็มาต่อ ก็ปล่อยเขาไปเรื่อยๆเนาะ ป้าจะปลูกครอบแบบนี้นะคะทุกคนจ๋าดูนะคะ อันนี้เป็น อันนี้มะพร้าวน้ำหอมนะคะ เขาบอกมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์เบานะ ป้าก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้ปลีเขาหรือเปล่าเนาะเนี่ย ปลูกยังไม่ถึงปีเลยนะคะทุกคน เมื่อป้าไป ไปสวีเดนนี่เองเจ็ดแปดเดือนเนาะ เขาก็ จะเป็นแบบนี้ ป้านุชก็จะเอา เอาขนุนค่อม ตรงนี้ก็มะพร้าวน้ำหอม ตรงนี้ก็เป็น ไม่ใช่ภาษาสิฝรั่ง ป้าแต่งกิ่งไปแล้วไง เนี่ยเขาก็จะแตกน้อยๆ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 เนี่ยแต่ป้าก็ปล่อยเขานะคะทุกคนปล่อยให้เขามีลูกใหม่เนาะ มันจะหมดรุ่น แล้วเนี่ยป้าก็ ป้าก็เอา ขนุนเพชรดำรงเนาะ หรือดำรงเพชรนี่ป้าก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน เนี่ย ป้าจะปลูกค่อมแบบนี้เลยนะคะทุกคนจ๋า ปลูกค่อมไป เอาฝรั่งแล้วก็เอาขนุนใส่เนาะ อันนี้ก็เอาเขาเรียกอะไรอะแก้วมังกรเหรอ ป้าก็ปลูกแก้วมังกรด้วยนะคะ เนี่ย ปลูกแก้วมังกรด้วย นี่ปลูกค่อมไปเลยขนุนปลูกค่อมไปหมดเลย ตรงนี้ก็คือ ป้าก็ดึงใส่หน่อไม้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือป่าหน่อไม้เนาะ ป้าทำไว้สี่ร้อยต้น เขาก็เมื่อปีกายนี้เขาก็เยอะอยู่นะคะ ถึงกับได้ดองได้ ได้ได้ต้มใส่ถุงอะ่ะ เขาเรียกว่าต้มอะไรอะอัดใส่ถุงเหรอคะ นั่นแหละ ป้าหนูก็ไม่อยู่เนาะโลโนนก็มัวแต่ไป สวีเดนนะคะทุกคน เดินเข้าป่าคนเดียว กลัวเหมือนกันแหละค่ะ ไม่รู้แหละ ก็กลัวงูเนาะ <laughs> เห็นอะไรก็ว่างูหมด อืม ใช่ไหมล่ะ <laughs> สงสัย ป้ากลัว ไม่รู้ต้น ไม่รู้อะไร ป้าต้องเดินห่างก่อน ขวัญเอ้ยขวัญมา กลัวทุกอย่างเลย กลัวเป็นงูนี่แหละ เพราะมัน เดินมาคนเดียวป้าก็กลัว ใจหายใจคว่ำ <laughs> โชคดีโชคดีนะคะ อย่าเจออะไร จะมาดูน้ำไงว่า มาดูน้ำว่าแห้งไปถึงไหนแล้ว ดูนะคะ ป่าหน่อไม้ป้า เป็นสวนใหญ่เลยเนาะ เพราะว่าป้าปลูกทีมากนะคะทุกคน ปลูกทีแล้วก็ เวลาเขาโตก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เตียนอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นไม้อะไรซุงอะไรอ่ะ หน่อไม้ซัมซุงเหรอ หน่อไม้หวานเนาะ ตอนนั้นป้าก็มาตัดแต่งต้นให้เขา ทำไว้หลายต้นเหมือนกัน อุ้ยตกใจ เห็นอะไรก็ตกใจ ตอนนั้นเห็นหน่อไม้มีใส่แม่ตัดไปแล้วมั้ง อ๋อยัง นี่ไงคะทุกคนจ๋า นี่ไงหน่อไม้ หน่อไม้นี่กำลังจะขึ้นนะคะทุกคน ต้องให้น้ำบ่อยๆเนาะ เนี่ย ต้องให้น้ำบ่อยๆ เขาถึงจะได้มีหน่อ เรื่อยๆนะคะ เสียงเครื่องยังดังเลย อืม ขออภัยนะคะ เดิน สายหน่อยนะคะทุกคนจ๋า ว่าจะมาเดินดูน้ำเนาะ ว่ามันแห้งหรือยัง นี่นะคะทุกคนจ๋า ป้าตัดเนาะ ป้ากับพ่อมาช่วยกันตัด แม่คนหนึ่งเนี่ย ตัดแต่งให้เขาสวยๆ ถ้ากอใหญ่แล้วมันจะไม่สวยไง อันนี้คือพุทรา โอ้โห คุณแม่ขาตัดจะสั้นจูเลยเห็นไหม <laughs> พ่อกับแม่มาตัดแต่ง แต่งกิ่งพุทรา เอาสติดดินเลย <laughs> พ่อกับแม่ยังเก่งมากนะคะทุกคนดูเขาตัดแต่งเป็นด้วย <laughs> นี่นะคะ ป้าก็มาดูเครื่องก่อน นี่ก็ดูเครื่องก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋า นี่ ต้นน้ำของป้า อันนี้ก็เป็นสระนะจ๊ะทุกคนจ้า สระ ป้าก็ตัดเอ่อ ป้าจะตัดหน่อไม้เนาะ ต้นไม้อะใส่ ไม่ให้ขโมยลักปลาไง ถ้าไม่ตัดแบบนี้นะเขาก็ลักกินหมดนะคะทุกคนไม่เหลือเนาะ สระสระตรงนี้ก็สระ สระอันแรกเนาะ มีอีกลูกนะคะทุกคนไปอยู่หัวไร่นู่น เดี๋ยววันหลังถ้าป้าไป หวดให้เตียนเตียนเตียนนะวันไหนไปหวดเดี๋ยวป้าจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะทุกคนจ้า ว่าป้า ทำมันให้เตียนหลุมเลยอันนี้ก็ยังไม่เตียนนะคะทุกคน มาเพิ่งได้เดือนกว่าๆเนาะยังไม่หยุดเลย เหนื่อยก็เหนื่อยอ่ะ อยู่อยู่อยู่ไม่อีกนานอีกสี่ห้าเดือนก็จะได้กลับประเทศแล้วไง เดี๋ยวก็ได้กลับแล้วเนาะ กลับประเทศสวีเดนแล้ว ยังไงป้าปนุก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะทุกคนจ้า เพื่อจะดูคลิปป้าต่อไปนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ